โอเค
สวัสดีครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเหล็กที่ใช้ทำมีดนะครับ ก็เหล็กที่ใช้ทำมีดมันก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปเนาะ ก็จะมาเริ่มพวกเหล็กเกรดไฮคาร์บอน จะเป็นพวกตลับลูกปืน แล้วก็ตะไบ ส่วนเรื่องที่ว่าเราจะได้ของดีหรือไม่ดีนั้น หนึ่งเราเลือกที่ยี่ห้อ ถ้าเลือกที่ยี่ห้อมาแล้วเรายังไม่มั่นใจนะครับ เราเอาเศษมันสักนิดนึง ถ้ามันหนาตีให้มันบางหน่อย จากนั้นเราก็ทำการเผา จนมันออกเป็นสีส้มๆ แล้วก็จุ่มน้ำให้เย็นทันที พอมันเย็นแล้วเราลองเอาค้อนทุบดูครับ ถ้าหากทุบแตกแปลว่ามันสามารถชุบให้แข็งได้ เหล็กแบริ่งก็เหมือนกันส่วนใหญ่ ก็เราก็เริ่มต้นดูจากยี่ห้อเนาะ เหล็กแบริ่งเนี่ยถ้าเป็นของดีๆเนี่ย แต่ความเข้าใจผมนะ เริ่มแรกเลยตะไบยังไงมันก็ถือไม่เข้าครับ เพราะเหล็กตลับลูกปืนมันจะแข็งกว่าตะไบ ถึงแม้จะเป็นเหล็กไฮคาร์บอนเหมือนกัน แต่การใช้งานของมันก็แตกต่างกัน เหล็กพวกนี้มีคุณสมบัติแข็งสูง แต่ว่าการที่ยืดหยุ่นให้ตัวนั้นมันน้อยมาก มันสามารถจะแตกหักได้ง่าย แต่รักษาคมได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว มันก็จะใช้งานได้จะพวกงานหั่นเฉือน ถ้าหากตัดไม้ใหญ่ๆหนาๆ จะผ่านกรรมวิธีดีแค่ไหนผมก็คิดว่ามันก็ยากครับ ถ้าหากเป็นใบมีดที่ยาวๆสัก สิบเอ็ด สิบสอง นิ้วขึ้นไปนะ การที่จะรักษาไม่ให้มันหักก็คงจะเป็นไปได้ยากอยู่เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นเหล็กเกรดคาร์บอนกลาง ก็จะเป็นพวกนี้พวกเหล็กเกี่ยวกับพวกรางรถไฟเหล็กดอกจิกเหล็กจิกรางรถไฟอะไรพวกนี้ แล้วก็ตัวนี้แหนบ อันนี้ผมตัดมานะครับ มันก็จะเป็นชิ้นเล็กหน่อย กับเหล็กสปริง เหล็กเกรดสปริงกับแหนบ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคาร์บอนกลาง คือจะมีเนื้อคาร์บอนเป็นส่วนผสมอยู่ในเนื้อเหล็กนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็จะเป็นส่วนผสมอื่นๆ พวกสังกะสีแมกกานิส อลลอย หรือว่าโครเมียมอะไรพวกนี้ผสมอยู่ แต่ในแหนบนี้จะมีเนื้ออลลอยค่อนข้างจะต่ำ เพราะว่า มัน เหล็กตัวนี้จะต้านสนิมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ความแข็งคงทน ยืดหยุ่นใช้งานได้ดีเลยทีเดียว ตัวนี้ก็จะเป็น เหล็ก ป้องอ้อยแล้วก็จะมีอีกเหล็กหนึ่งก็จะเป็นเหล็กเส้นที่ บางคนก็เอามาทำมีดในราคาที่ ถูกลงไปอีกหน่อยเพราะเหล็กตัวนี้ค่อนข้างจะถูกครับซื้อโลหนึ่งก็ไม่กี่บาทเอง แต่ผมไม่ใช้ทำนะครับเพราะว่ามันทำออกมาแล้วชุบขั้นเทพแค่ไหน มันแข็งเหมือนกันคมเหมือนกันแต่ แข็งจากตัวเดิมมันได้นิดเดียวเหล็กตัวนี้ถูกผลิตออกมา เพื่อให้มีคาร์บอนต่ำ เพื่อใช้ทำโครงสร้างให้มีการยืดหยุ่นให้ตัวได้สูงไม่หัก แต่มันงอได้ครับ เพราะงั้น มันถึง เป็นวัสดุที่ทำมีดแล้วไม่สามารถจะรักษาคมได้ดีคือใช้งานหนักๆไม่ได้ สับกระดูกไก่ก็ยังบิดเลย อันนี้ลองดูครับเผื่อมีบางช่างเขาทำออกมาผมก็ไม่รู้นะคือผมก็ ตัวนี้ผมไม่ ไม่ใช้ก็เคยลองทำ ใช้ดูที่บ้าน ชุบยังไงมันก็ไม่แข็งจะชุบน้ำเย็นชุบน้ำเปล่าชุบน้ำเกลือชุบอะไรมันก็ไม่แข็งเหมือนกัน คือหลักการชุบแข็งเหล็กเนี่ยมันสามารถทำให้เหล็กแข็งมีประสิทธิภาพ ที่ดีกว่าเดิมไม่มากครับ ทุกๆวิธีการชุบเลย ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่มันเป็นความเชื่อ อ่า กันมาแต่คงจะเป็นตั้งแต่โบราณแล้วมั้งครับ จริงๆแล้วถ้าหากพูดถึงหลักวิทยาศาสตร์แล้วการชุบแข็งเนี่ยคือทำให้เหล็กเย็นตัวด้วยความเร็ว ในความเร็ว แบบเฉียบพลัน เหล็กนั้นจะมีการถ่ายเทโมเลกุลที่รวดเร็วมากเกิดการแข็งตัว ในขณะเดียวกันก็เกิดการเครียด การแตกร้าวบิดงอในเหล็กได้ ก็ วันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากไว้เพียงเท่านี้ครับท่านใดสนใจ จะถามอะไรอื่นๆก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยก็ ท่านใดชอบ ก็ฝากกดติดติดตามรายการไว้ได้นะครับ ส่วนเรื่องเหล็กแบริ่งที่เขาว่า อ่ามีบางอันชุบแล้วไม่แข็ง มีครับมีแต่ว่า ส่วนใหญ่เหล็กที่ผมใช้ทำเนี่ยผมจะเอาเศษนิดนึงเพื่อมาเทสการชุบเพราะว่า เราไม่สามารถรู้ได้หรอกครับว่าเหล็กแต่ละชนิดเนี่ยมันหลายๆอย่างผมก็ลืมการชุบอุณหภูมิของมันเหมือนกัน ก็เลยต้องมีการลองก็คือจะเอาเศษนิดนึงของมันเนี่ยมาลองชุบดูหลายๆแบบเพื่อให้มันได้ประสิทธิภาพ ก็ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ